มันมีต้นเลยตอนนี้ก็ดูดิ
ให้อาหารปลาเหรอครับ
ครับ เราต้องไปหาเจ้าแค่มาเนี่ย
ไหนจระเข้อยู่ไหนลูก
เจ้าแค่อยู่นู่น
ไหนพาไปดูหน่อยได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
ไหนพาเดินไป เดินไปดูจระเข้เดินทางไหนดี ว้าว ไหนจระเข้อยู่ไหนครับ
ไม่ ดูนะ
ไหนครับ
จับเจ้าแค่
ว้าวจระเข้ตัวใหญ่ จับด้วยเหรอครับ เอาโต้จับลายนะ
เจ้าแค่
จระเข้
หางด้วยมีหางด้วย
มีหางด้วยเหรอครับ
จับไม่ได้นะเดี๋ยวตกน้ำ
โอเค ตกน้ำเลยเหรอครับไหนน้ำอยู่ไหน
อยู่ไหน
ไหนพาไปดูหน่อยได้ไหมครับ ไปขึ้นตรงนู้นก็ได้นู่น ขึ้นไปบนศาลาครับไป
เหยียบเจ้าเข้ได้ไหม
เหยียบเลยเหรอครับว้าว
เจ้าเข้ตายยังอ่ะ
เอ้ยจระเข้ของจริงหรือของปลอมครับ
จริง
ของจริง อ่ะไปตรงนู้นดีกว่ามา
ถูกต้อง
ไป ร้อนไหมครับ
ไม่ร้อน
ร้อนเหรอลูก
ร้อน
ว้าว
ลงไปไกลไหม
ไกลเลยครับระวังตกน้ำนะ ว้าวปลามาเยอะเลยเหรอครับ
ครับ
ว้าว ดูสิ ว้าวปลาเยอะเลย ออโต้ทำอะไรอะครับ
นี่ ไปอยู่
ให้อาหารปลา
นี่เม็ดอะไรอ่ะ
ฮะ
นี่เม็ดอะไรอ่ะ
เม็ดอาหารปลาครับ
นี่ โอเคอ่ะ
โอ้ว้าวปลาเยอะไหมครับ
เยอะ
ไหนชี้ให้ดูหน่อย มีปลาสีอะไรบ้าง
มีแว่นสีแดง
โอ้
จะแท้ให้หมดเลย
โอ้เทหมดเลยเหรอครับ
เฮีย
อ่ะ ได้ครับ ว้าว ว้าว เทหมดเลยอย่างนี้ก็ได้เหรอครับ เหรอครับ
หมดแล้ว
ไหนมาดูกันก่อนว่าปลากินเยอะเปล่า
ปลากินเยอะ
ว้าว
ปลาจะโตไหมเนี่ย
ว้าว
ปลาจะโตไหม
โอ้ เทไปแป๊บเดียวหมดแล้วอะลูก โอ้ปลากินเยอะมากเอาอีกถุงนึงละกัน อ่ะไหนอีกถุงนึง
นี่ไง
ว้าว
ตกเลย <laughs> ตกเลยเมื่อกี้
ตกเลยเมื่อกี้เหรอครับ
ตกเมื่อกี้ตกไหม
ตกครับไหน
เอาตัวเอาลูกเด้งมาด้วย
<laughs> เดี๋ยวก่อนให้อาหารปลาก่อนนะปลารอปลาอยู่ในกระเป๋ามิกให้อาหารปลาก่อนปลาหิว
ลูกเด้ง อยู่ไหนอะ
เร็วอ่ะ แกะได้ไหมครับ
เก็บไม่ได้
ไหนลองแกะดูซิ ว้าว
ไม่ได้
<laughs> ไม่ได้ให้หม่ามีแกะครับ อ้าวทำอะไรน่ะ <laughs> โอเคได้แล้วครับอ่ะ จุ๊บ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับอ่ะ ว้าว โอ้โยนปุ๊บมาปั๊บเลย ระวังตกน้ำนะ <laughs> โอ้ปลามาเยอะไหมครับ ปลาเยอะเลย <laughs> ไหนออโต้ชอบปลาตัวไหนครับ
ทำปลาตัวเล็ก
ตัวนี้เหรอครับ
ฮะ
ว้าว สีอะไรน้องชอบสีอะไร
แดง
สีแดงเหรอครับ ว้าว ทำไมชอบมาให้อาหารปลาเหรอลูก ออโต้ชอบมาให้อาหารปลาเหรอครับ ออโต้ ครับ เทยัง เทยัง ไหนเทดูสิ ว้าว ไหนเทยัง
ยัง
ยังไม่เท เทดีไหม
ไม่ให้เท
เทไหม เทไหม
ไม่เท
ไม่เท
อยากใจของยังไง
ให้อย่างเดียวครับ ปลาเยอะเลยไหมครับ โอ้ ปลาเยอะมากเลย
เดี๋ยวป๊าป๊าก็มาแล้ว
อ๋อ เดี๋ยวป๊าป๊าก็มาแล้วเหรอครับ
เดี๋ยวป๊าป๊ามีตังค์ไหม
มีครับ
ป๊าป๊ามีตังค์ให้หาปลาไหม
มีครับ
ป๊ามีอะไรอ่ะ
มีตังครับ
มีตังค์อะไรอ่ะ
มีตังให้อาหารปลาเยอะเลย
โอ้ยเท
ว้าว เทเลยครับ วันนี้ปลามีเยอะจังเลย
ไม่ได้
เออไม่ได้
ไม่ได้
โอเค
มาแล้ว
โอเคหมดแล้ว
เดี๋ยวป๊าป๊ามา
ว้าว ฮะ
จะมีไปไกล
ไปไกลเลย ไหนวันนี้น้องเอาอะไรมาด้วย
เอาลูกแดงอ่ะ
ไหนอะครับ อึ๊บ
นี่ไงลูกแดง
ไหนไหนไหนลูกเด้งมันเป็นยังไงลูกเด้งอะไหนขอดูหน่อย ว้า โยนตรงนี้ได้ไหมเดี๋ยวลงน้ำนะ
เดี๋ยวเอาไปลงน้ำได้อ่ะ
ลูกเด้งไปเล่นตรงไหนลูกเด้งอะ ไปเล่นตรงไหนดีลูกเด้ง
เอาเรื่อง เต้นกับดอกเก่ง
ฮะ
ให้เราแค่กัดอ่ะ
หืม
ให้เราแค่กัด
จ้ะ
ลูกเด้ง อำงำงำ
<laughs> ให้จระเข้กัดลูกเด้งเหรอครับ แล้วออโต้ไปไหนน่ะ
ปี
ฮะ
ปีน่ะ
มาปีนอีก อ้าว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 ระวังนะ
จากวัน
ทำอะไรอ่ะ โอ้ มีนั่งแบบนี้ด้วยเหรอครับ ไหนเล่นยังไงเล่นยังไงครับ
วันนี้
ไหนทำไง เล่นนั่นแหละ <laughs> เอาไปเล่นลูกเด้งยังไงดีอ่ะลูกเด้งเล่นไง เล่นใกล้น้ำไม่ได้นะตกน้ำมันไปเล่นในสนามไป
เป็นไรสานะ
นู่นสนามหญ้า
เวลาแย่
นี่ตรงนี้ไม่ร้อนตรงนี้ไม่ร้อนตรงนั้นร้อนแหมไป เอาเล่นยังไงลูกเด้ง ว้าวเด้งไปแล้วเด้งไปแล้ว
โอ้ ย
<laughs>
ตกน้ำไหม
ไม่ตกเนี่ยเกือบตกเลยเห็นไหม
ทำไมเกือบตก
เอาไปเล่นไกลๆสิครับไกลๆน้ำ โอเคพอแล้ว พอแล้ว bye bye ก่อน
ไปไป
bye bye ทำไง
สวัสดีครับ
หันมาหาหม่ามีทำดีๆ
สวัสดีครับ
อย่าลืมไลน์
อย่าลืมกดติดตาม
โอ้ยพูดไม่ชัดเลยเอาใหม่ยืนนิ่งๆยืนนิ่งๆก่อน bye bye ดีๆแล้ว
บ๊ายบาย
อย่าลืมอะไรครับ
อย่าลืมกดติดตาม
และอะไร และอะไรครับ ให้ใครให้ใครให้น้องอะไร
นี่คืออะไรเนี่ย
อ้าวว้าววันนี้เราเจอของใหม่อะไรอ่ะ น้ำตก อ่ะ
จับเลย
เจอน้ำตกเหรอครับ
เจอ
โอ้
ใหญ่เลย
ใหญ่เลยเหรอครับ
ใหญ่เลยจะจับอ่ะ
จับไม่ได้น้ำตก
นี่อะไรอ่ะ
น้ำตกครับมีปลาไหมดูสิมีปลาไหม
โอ้ยไม่มีเลย
ไม่มีเลยไปดีกว่าอ่ะ bye bye ดีๆก่อน
บายบาย
อย่าลืม
นี่จะไปให้หาปลา
ให้อาหารปลาอีกอ่ะงั้น bye bye ทุกคนก่อนเร็ว
บายบาย
อย่าลืมเลยครับ
อย่าลืมกดติดตาม บายบา ย
bye bye ให้น้องอะไรครับ
พี่นัทกดติดตาม
ให้น้องออโต้
ให้น้องต้ากดติดตาม
ติดตามน้องออโต้ด้วยนะครับ
ติดตามน้องออโต้ด้วยนะครับ
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
โอ้ย